เทคโนโลยีอิสราเอลพลิกโฉมความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์เราจะมาอัปเดตเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไป กับ Sunai TV Sunai Fanclub จากลักษณะพิเศษของช่องนำโดย ท่านสสดรสุนัย ที่มีประสบการณ์ทางการเมืองมายาวนาน และอยู่ในโลกแห่งเสรีภาพและเทคโนโลยีทางข่าวสารในสหรัฐอเมริกาทำให้การเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยเกิดขึ้นได้จริง อย่างเช่น บทความจาก The Jerusalem Post ได้กล่าวถึงอิทธิพลสำคัญของเทคโนโลยีอิสราเอล ต่อความขัดแย้งบริเวณชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่พิพาท เช่น ปราสาทตาเมือนธม ซึ่งไทยได้ใช้ระบบป้องกันภัยขั้นสูงของอิสราเอลมากขึ้น เพื่อสร้างความได้เปรียบทางยุทธวิธี ในความขัดแย้งชายแดนที่ยังคงดำเนินอยู่ระหว่างไทยและกัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้กับพื้นที่พิพาท เช่น ปราสาทตาเมือนธม และปราสาทพระวิหาร เทคโนโลยีป้องกันประเทศของอิสราเอลได้เข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างเงียบๆ ในการเปลี่ยนแปลงยุทธวิธีการรบของกองทัพไทย รายงานระบุว่า ประเทศไทยได้หันมาพึ่งพาระบบป้องกันขั้นสูง ที่พัฒนาโดยอิสราเอลมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อสร้างความได้เปรียบทางยุทธวิธี เหนือกองกำลังกัมพูชา ซึ่งส่วนใหญ่ยังคงใช้อุปกรณ์จากยุคโซเวียตและจีน การปฏิวัติทางการทหารอันเงียบเชียบ จากโดรนสู่ขีปนาวุธนำวิถี กองทัพบกไทยหรือ อาร์ ที เอ ซึ่งมีความสัมพันธ์ด้านยุทโธปกรณ์กับทั้งสหรัฐและอิสราเอลมาอย่างยาวนาน กำลังใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอิสราเอลอย่างกว้างขวาง ซึ่งรวมถึงปืนใหญ่อัตราจร และโดรนลาดตระเวน เครื่องมือเหล่านี้ช่วยให้กองทัพไทยมีความสามารถในการกำหนดเป้าหมายที่แม่นยำ และได้รับข่าวคราวแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถติดตามการเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชา และตอบสนองต่อการรุกล้ำได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ แพลตฟอร์มการสื่อสารที่สร้างโดยอิสราเอล ยังช่วยให้ผู้บัญชาการทหารไทย สามารถรักษาแนวป้องกันที่ปลอดภัยในพื้นที่ที่มีข้อพิพาท ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในเขตชายแดนที่มีความเสี่ยงสูง การใช้โดรนติดอาวุธ บทเรียน บทพิสูจน์จากสมรภูมิยุโรปและตะวันออกกลาง การนำโดรนติดอาวุธมาใช้ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในยุทธศาสตร์ทางการทหารของไทย เป็นการนำบทเรียนที่ได้รับจากความขัดแย้งในยุโรปและตะวันออกกลางมาปรับใช้ เมื่อเช้าตรู่ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม กองทัพไทยได้เปิดฉากปฏิบัติการทางอากาศที่ประสานกัน โดยใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ร่วมกับโดรนติดอาวุธที่ผลิตในประเทศ โดรนเหล่านี้ปฏิบัติการคู่กัน โดยโจมตีค่ายปืนใหญ่อัตราจร คลังอาวุธ และเครื่องยิงจรวดมัดเคลื่อนไหวของกัมพูชา ใกล้กับปราสาทตาเมือนธม ภาพการรบที่กองทัพไทยเผยแพร่ แสดงให้เห็นโดรนบินเป็นคู่เหนือพื้นที่ป่าทึบ ปล่อยระเบิดคก เอ็ม สองหกหนึ่ง และ เอ็ม ซี เจ็ดสิบสอง รายงานระบุว่าการโจมตีครั้งหนึ่งสามารถทำลายคลังอาวุธของกัมพูชา ที่บรรจุจรวดปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร หลายสิบลูก ขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งทำลายเครื่องยิงจรวดมัดเคลื่อนไหว อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ แกรด ซึ่งเป็นระบบจรวดมัดหลายกระบอกสมัยโซเวียตที่พร้อมยิง การใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้การตอบโต้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และถึงแม้จะมีการโจมตีในพื้นที่พลเรือน แต่รายงานก็ชี้ให้เห็นว่า เทคโนโลยีเหล่านี้มีส่วนทำให้เกิดความเสียหายทางอ้อมน้อยมาก ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ยากจะบรรลุได้หากใช้อาวุธทั่วไปเพียงอย่างเดียว ในบทความจาก The Jerusalem Post ได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ด้านกลาโหมไทยอิสราเอล การถ่ายทอดเทคโนโลยีและการผลิตในประเทศ ประเทศไทยได้จัดหาเทคโนโลยีป้องกันประเทศจากอิสราเอลมาตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และความสัมพันธ์นี้ก็ได้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้วยการถ่ายทอดความรู้เพื่อการผลิตและประกอบระบบอาวุธบางประเภทในประเทศ บริษัท Aeronautics ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของราฟาเอล ได้จำหน่ายอากาศยานไร้คนขับรุ่นโดมิเนเตอร์ให้กับกระทรวงกลาโหมไทย โดรนโดมิเนเตอร์สามารถบรรทุกสัมภาระพิเศษได้มากถึง หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลกรัม ซึ่งรวมถึงกล้อง เรดาร์ และระเบิด และสามารถบินอยู่กลางอากาศได้นานถึง ยี่สิบ ชั่วโมง เมื่อขณะที่ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชายังคงทวีความรุนแรงขึ้น อิทธิพลของเทคโนโลยีทางการทหารของอิสราเอลก็ปรากฏขึ้นชัดเจนมากขึ้น ซึ่งไม่ใช่แค่มีการมีอยู่ รวมถึงความแม่นยำ และความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ที่มอบให้กับกองทัพไทย ตั้งแต่ขีปนาวุธนำวิถีและโดรน ไปจนถึงเครื่องยิงจรวดแบบทันสมัย การส่งออกด้านกลาโหมของอิสราเอลได้เปลี่ยนแปลงสนามรบในภูมิภาคนี้อย่างเงียบๆ ซึ่งสถานการณ์นี้เน้นย้ำว่านวัตกรรมของอิสราเอล ซึ่งเดิมทีสร้างขึ้นเพื่อการป้องกันประเทศในพื้นที่กำลังปรับเปลี่ยนพลวัตของความขัดแย้งในพื้นที่จากระยะไกลมากขึ้นเรื่อยๆ
จากความขัดแย้งนี้ถึงแม้ว่าจะมีข้อตกลงการหยุดยิง โดยมีมหาอำนาจอย่างอเมริกาและจีนเป็นสักขีพยาน แต่เราก็ยังวางใจพวกเขมรไม่ได้ เพราะยังมีการแอบโจมตีทางการทหาร ลอบกัดแบบกองโจรอย่างต่อเนื่อง หลังการหยุดยิง และการโจมตีทางไซเบอร์ ปล่อยข่าวปลอม ทำข่าว fake news โดยร่วมมือกับแก๊งสแกมเมอร์อย่างต่อเนื่อง ที่ยังคงหากินอยู่ในกัมพูชา เรายังเกาะติดละครซีรีส์แหกตาชาวโลก ซึ่งกำกับโดยผู้จัดอย่างฮุนเซนกันต่อไป
ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการข่าวของเรา ผมวิวัฒน์ สสดรสุนัย และทีมงาน ตั้งใจและมุ่งมั่นเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Sunai ทีวี ช่อง Sunai Fanclub เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ